จำครูปูได้ปะ คนที่ดุๆอ่ะออกข้อสอบยากๆเลี้ยงรุ่นกันแล้วเหรอเนี่ยเขาบอกว่าคนเลี้ยงรุ่นเนี่ยแปลว่าเริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุครูไม่เคยเลี้ยงรุ่นเลยนะครูเคยแค่นัดพบปะสังสรรค์เพราะนั้นนักเรียนก็พิจารณาเองแล้วกันว่านักเรียนรุ่นไหน นะคะครูนี่ไม่มีอะไรมากครูอายุยาวตลอดเวลาหน้าเด็กไงครูก็หน้าเด็กอย่างนั้น ก็ขอให้แก่ตามครูแล้วก็นำหน้าครูไปนะคะไอ้คนที่มันเคยว่าครูไว้ขอให้มันได้แบบนั้นไอ้ประธานนักเรียนตัวแสบนะคะขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตนะลูก
คิดถึงทุกคนนะ ไม่น่าเชื่อเลยวันเวลามันผ่านไปรวดเร็วนะ สังเกตได้จากรอยย่นของพวกเราทุกคนแต่ของครูเนี่ยรู้สึกว่าจะสวยโดยไร้แอปพลิเคชันนะคะ สุดท้ายนี้ก็คือไม่รู้จะพูดอะไรมากมายนะ ขอให้ทุกคนโชคดี แต่เขาก็ยังเน้นอยู่นะ ประธานรุ่นก็ยังเน้นอยู่สม่ำเสมอว่าห้ามฮาแต่ช่วยไม่ได้จริงๆนะ คิดถึงทุกคน ทุกคนโชคดีแล้วก็มาเจอกันนะ ทุกวันที่สี่มกรานะจ๊ะ thank you
ก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้น มัธยมหกรุ่นที่สิบเก้า ทุกๆคนนะครับก็ต้องขออวยพรให้ ลูกศิษย์ของครูลูกศิษย์ของโรงเรียนชลประทานวิทยาทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จ ที่ในหน้าที่การงานด้านการศึกษาชีวิตครอบครัวครับแล้วก็ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ นักเรียนหรือศิษย์เก่ามัธยมศึกษาปีที่หกครับกลับมาเยี่ยมโรงเรียนกลับมาดูแลน้องๆตามประเพณีและวัฒนธรรมของพวกเราชาวชลประทานวิทยา
ครูก็ดีใจมากนะคะ ที่หนูมีรายการอะไรดีๆแบบนี้ นะแต่ที่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยครูอยากจะเจอพวกหนูตัวเป็นๆมากกว่านะคะ เออนะมาเจอกันไม่ไม่เจอหน้ารุ่นนี้นานมากแล้วนี่นะคะ แต่ละคนเนี่ยสามคนที่มาหาครูเนี่ยก็รู้สึกว่า
อายุมากแล้ว
เออหน้าตาแก่ไปมากไม่เหมือนครูนะคะครู ผิดกับครูผู้สอนวันนั้นต้องปรับปรุงนะคะเออ ก็เอาเข้าเรื่องเข้าราวนะ
โอ้โหนี่ยังไม่ได้เข้าอีกเหรอคะเนี่ย
ไม่ค่ะยัง introduction ค่ะ introduction เฉยๆโอเค เข้าประเด็นก็คือว่าครูดีใจมากแล้วก็ภูมิใจนะที่ได้ข่าวว่าลูกๆของครูทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอให้ เป็นคนดีนะคะ เป็นโลโก้เลยนะเป็นคนดีมีคุณธรรมน้อมนำความอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อ๋อขอให้เป็นคนดีนะคะ ตั้งใจเรียนมีคุณธรรม แล้วก็ ตั้งใจทำงานในหน้าที่ของตนเองทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังสุดกำลังความสามารถนะคะ เพื่อความเจริญก้าวหน้าในองค์กร แล้วก็ส่งผลไปถึงประเทศชาติต่อไปโอ้โหมีคติธรรมมากเลยเนาะ ก็ดีใจค่ะรักค่ะนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะ โชคดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รุ่น สิบเก้า นะ ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จนะ แล้วก็รุ่นเนี้ยครูจำแม่นๆเลยนะ ที่แม่นๆที่สุดคืออุดมนั่นแหละ ที่เหลือครูก็จำได้หมดอะรักทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขมากๆ แค่นี้แหละค่ะ
ครูรู้สึกดีใจมากที่นักเรียนมาหาครูนะคะ แล้วก็ครูก็มีความมั่นใจสูงเลย นักเรียนจะเห็นว่าครูไม่ต้องเติมหน้า เหมือนครูอภิสราหรือว่าครูสาย ครูดีใจมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ในโอกาสนี้ครูก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่ได้งานก็ขอให้ได้งาน ใครที่จบปริญญาตรีก็ขอให้เรียนปริญญาโท ปริญญาเอกต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้กลับมาดูโรงเรียนบ่อยๆ ถึงแม้ว่าในอนาคตกลับมาแล้วไม่เจอครู แต่คิดว่ายังไงครูก็ยังอยู่เพราะครูจะไม่ยอมตาย โอเคไหมคะ ถ้าคิดถึงครูมาหาครูนะคะ หรือไม่งั้นก็กดเบอร์โทรศัพท์นะ ตอนนี้คือยังไม่เปลี่ยนคือ ศูนย์ แปด เก้า จำไม่ได้แล้ว แปด สอง ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด นะคะ แต่กำลังจะเปลี่ยนเพราะเราจะเอาเบอร์สวยๆนะคะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนอยู่ โอเคไหม อันนี้ครูหายดีแล้วนะคะอันนั้นสองปีแล้วเนี่ยโอเคครูแข็งแรงนะคะ
ประสบความสำเร็จในอนาคตทั้งคู่และก็ทั้งการงานทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนรุ่นที่น่ารักทุกคนนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ครูภูมิใจในสิ่งที่นักเรียนได้ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและประสบผลสำเร็จมากนะคะ ทุกคนนะคะที่ได้ไป สู่ ความก้าวหน้านะคะทำให้ นักเรียนได้นักเรียนรุ่นที่ครูสอนรุ่นนี้ ประสบผลสำเร็จ และครูก็ขออวยพรเพิ่มเติมว่าขอให้ทุกคนก้าวหน้าต่อๆไปนะคะในชีวิตนะคะไม่ว่าจะด้านการทำงานหรือ ในด้านของการมีครอบครัวก็ตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียน รุ่นที่สิบเก้าที่น่ารักทุกคน ก็ครูก็ยินดีนะที่เห็นนักเรียนของครูที่น่ารักทุกคนเนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มันมันเป็นสิ่งที่ ครูผู้สอนทุกคนเนี่ยไม่ได้หวังอะไรจากนักเรียนเลยนะคะเพียงแต่ว่าเห็นนักเรียนประสบความสำเร็จเนี่ยครูก็ก็ดีใจมากๆแล้ว นะคะแล้วโดยเฉพาะรุ่นนี้ ทุกคนก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญก้าวหน้า นะคะก็ก็ครูก็ขออวยพร นะให้นักเรียนทุกคนเนี่ย เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป จากคุณครูวนิดาจรัญตานนท์ นะคะ
ครูรู้รุ่น สิบเก้า จะเอารูปครูที่ฮาฮาเพราะปกติครูพิศราไม่ฮาเอ๊ะตอนนั้นครูชื่ออะไรนะ จำกันได้หรือเปล่า ครูชื่อสำเนียงแต่ตอนนี้ชื่ออภิสราแล้วแต่น้องๆของพวกเรานะเรียกครูเนี่ยนะอภิสรารานะคะ อยู่อีกไม่กี่ปีแล้วครูก็เกษียณครูดีใจนะคะที่เห็นความเจริญรุ่งเรืองของลูกศิษย์ครู ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่ยังไม่มีเมียก็รีบมีเมียได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันนะครูก็ไม่ได้สอนหลานแล้ว นะคะขอให้มีความสุขความเจริญนะคะขอบคุณมากนะลูกที่ยังคิดถึงครูกลับมาโรงเรียนทุกวันที่สี่มกรานะคะขอบคุณค่ะ
รุ่นนี้ก็ก็จบไปนานหลายปีนะ ได้สอบถามแล้วเป็นรุ่นที่สิบเก้าจบไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะก็ยังจำได้ดีเป็นรุ่นแรกที่ร่วมกันประเมินจากสมศนะคะได้รับความร่วมมือจากนักเรียนอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประธานนักเรียนรุ่นนั้นนะคะให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยแล้วก็ยังจดจำได้ดีแล้วก็ในขณะนี้ก็ประสบความสำเร็จไปหลายท่านนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จใน การทำงานในชีวิตในชีวิตการงานนะคะแล้วก็การเล่าเรียนในระดับปริญญาโทนะขอให้มีความเจริญก้าวหน้า ทุกๆคนค่ะด้วยความคิดถึงจากครูสุธีราค่ะ
มหกรุ่นสิบเก้า เออครูดีใจด้วยที่เธอรวมรุ่นกัน นะ ฝากความระลึกถึง นะคิดถึงทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ แล้วก็ทราบว่าส่วนใหญ่เรียนจบหมดแล้วนะคงจะมีงานมีการทำ ก็ขอให้ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและมีความสุข ถ้ามีเวลา อยากให้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนมาเยี่ยมครูบาอาจารย์ แล้วก็ฝากงานไว้งานหนึ่ง โรงเรียนชลประทานวิทยาจะมีอายุครบ หกสิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ครูจะจัดชุมนุมศิษย์เก่าครั้งใหญ่ นะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเชิญพวกตัวแทนแต่ละรุ่นมาปรึกษาหารือกัน นะหวังว่าคงจะจะได้เจอพวกเธอในวันชุมนุมศิษย์เก่าครั้งใหญ่ ฝากความระลึกถึงมายังทุกคนขอให้โชคดี